<laughs> ในที่สุดท่านผู้ชมผมก็ได้แล้วนะครับ นี่เลย นี่คือสิ่งที่จะทำให้ผมนั้นเทพขึ้นได้นะครับ Fusion Jacket ซึ่งได้มาจากตัวพิคโคโลตัวนี้นะครับใช่แล้วคือกูหามาทั้งวันนั่นแหละ โอ้ sorry sorry ตะกี้นี้เสียงผมอาจจะอยู่ไกล เพราะว่าผมนั้นยังไม่ทันได้ปรับไมค์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Anime Adventure นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมดูดิ ผมได้ Fusion Jacket นะครับ สิ่งที่ทำให้ผมนั้นได้ตัว Secret ตัวแรกใน ID ของผมนะครับ นั่นแหละ การตามหาพิคโคโลนี้เป็นสิ่งที่โคตรยากเลย เพราะว่าแม่งกูตามหามาทั้งวัน กว่าจะได้ กว่าจะเจอ ก็ใช้เงินประมาณ 99 เหรียญนะครับ ถือว่าถูกอยู่นะครับในการ EVO นะครับ โอ้โดยดูโดยดี มีหรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่มีอ่ะอ๋อ นี่ไง มี <laughs> มีแค่ตัวเดียว มันต้องสะสมครบ 15 ตัวนะครับ ถึงจะฟิวชั่นได้ โอเค ต้องตามหาโกคูใช่ไหม เดี๋ยวไปนึงดูหน่อยมีโกคูหรือเปล่าเอาสุ่มจากตู้นี้ก่อนก็แล้วกัน โอเค ตัดไปตอนที่ผมสุ่มโกคูเสร็จก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม คือ โอ้ ท่านผู้ชม ไอ้ <laughs> น้ำตากูจะไหลกูได้พุชชี่ กูได้บัตรหลวง ขอไม่ได้ไหมโหขอไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไม่ได้ไหนนะ คือแบบโอ้เนี่ยมันเป็นตัวหลุดเลทแล้วก็ได้ตัวหลุดเลท น้ำตาผมจะไหลนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้เมทัลไนท์ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าไม่ได้พุชชี่นี่
Wait for it.
คือคลิปคือจะโดนเหลือไหมวะไม่ได้บาทหลวงนี้แบบนอนไม่หลับเลยนะครับแต่ว่าผมได้มาแล้วครับเบกอาสตาเป็นตัว 50% แต่ว่าบาทหลวงเขาเป็น 10% แล้วก็เมทัลไนท์เป็น 10% ผมได้บาทหลวงนะท่านผู้ชม ไอเวนสุ่มไปดีๆอยู่ดีๆได้เฉยคือตอนแรกคือผม ก็กะว่าจะสุ่ม2ตัวนะครับเพราะเป็น2ตัวแบบ หลุด rate นะครับเป็น2ตัวหลุด rate ที่ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไดแอสตานี่แบบโอ้โหเสียหายหนักเลยแต่ว่าผมก็ได้บาทหลวงมาแล้วนะครับ ใช่แล้วก็ผมนั้นก็ได้ทำการสุ่มตัวของ Dragon Ball นะครับตัวของโกคูนั่นแหละคือผมรอโอกาสนี้มาที่สุดเลยคือตู้ที่แบบมัน buff ตัว meta 2ตัวนะครับให้มันขึ้น 10% นะครับให้มัน buff แบบหลุด rate นะครับไม่ต้องถึง 50 ก็ได้ให้ถึงแบบ 10% นะครับ2ตัวนะครับคือไม่ต้อง 50% ก็ได้นะครับผมก็กะว่าจะสุ่มนะครับแม่งใช้ดวงกูเลื้อนเลยบอกเลยว่าดวงผมไม่เกลือนะครับบอกเลยโอ้ยแล้วตอนนี้คือผมแป๊บนึงผมต้องขออนุญาตไปดูตรงนั้นก่อนนะครับขออนุญาตดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราถึงหรือเปล่าวะ ยังไม่ถึงว่ะเบจิต้าเรา12แล้วก็โกคูเรา19 19ผ้าอะไรโกคูเรา9นะครับเบจิต้าเราขาดอีกแค่3ตัวไอ้นี่คือขาดอีก6ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสุ่มต่อก่อนแล้วกันนะครับเย้ท่านผู้ชมตอนนี้นั้นผมก็ได้ทำการรวบรวมตัวของโกคูและเวจิต้าได้ครบทั้งหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เลยพี่ชัดสวยดี เอาเวจิโต้หรือว่าโกจิต้าวะ กูไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าก็ชื่อเท่ดี เป็นร่างอ้วนนะครับ เป็นตัวของ Secret นะครับ เป็นตัว Secret ตัวแรกนะครับของผมนะครับ เอ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย โกจิต้าเออเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้แม่งตกใจหมด โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปรีวิวตัวของโกจิต้าเลยก็แล้วกันนะครับ
ตัดมาในเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวของวิกิโต้นั่นแหละ นี่วิกิโต้ร่างอ้วนนะครับวีโก้นะครับ ชื่อนะครับ บอกเลยเป็นตัว secret ที่ผม รู้สึกว่ามันจะเก็บไว้ <laughs> มันจะเก็บไว้แบบยังไงวะ สะสมมากกว่านะครับ ไม่เน้นใช้งานจริงนะครับเอ้ยแล้วเน็ตกูช้าด้วยนะ ดูดิ มันวิ่งอะไรของมันวะ เออ เดี๋ยวเอาใหม่ไหม โอ้ เป็นการวิ่งไปแล้วก็ล้มลงนะครับ ลื่นล้มนั่นแหละ นี่เดี๋ยวให้ดู นี่วิ่งไปชั่วเฮือโอ้โห ลื่นล้มทีแม่งมอนตายคาที่เลย ถือว่าดิบ ถือว่าเถื่อนอยู่นะครับ โอเค อัปเกรดต่อไป โอเค โอเค ไหนดูเลยดิ มีท่าโจมตีหรือเปล่าวะ ไม่มีว่ะ มันไม่มีท่าโจมตีเลยว่ะ มันมีแค่ท่าวิ่งไปแล้วก็ล้มว่ะ แล้วแม่ง damage แม่งโคตรกากเลยนะผู้ชม 8,528 คุ้มไหมวะที่กูหาไอตัวของเวจิโต้มาตั้งนานเนี่ย เวจิโต้หรือว่าโกจิต้าวะ เอาเป็นว่ามันชื่อ ผมขอเรียกว่าโกจิต้าก็แล้วกันนะครับ นั่นแหละ เนี่ยโกจิต้าร่างอ้วนนั่นแหละ โอ้ มันเป็นตัวที่มือใหม่ใช้ได้ไหม ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเน้นเก็บสะสมดีกว่านะครับสำหรับใครที่แบบชอบดราก้อนบอลอยู่แล้ว แล้วก็มีตัวของโกจิต้าก็เก็บสะสมไว้ครับ ไม่ต้องไปรีนะครับ บางทีมันก็อาจจะเป็นตัว limited นะครับ มันเป็นตัว secret นะครับ โอเค โอ้ ก็หมดจริงๆแล้วใช่ไหม คือนี่เป็นการรีวิวที่โคตรเร็วเลย นี่เดี๋ยว มันวางได้กี่ตัววะ แล้วไม่เน็ตกูช้าด้วยนะ โอเคไปหนึ่งไหนดูดินี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับ 5 unit นะครับ มันมีแค่นี้จริงๆใช่ไหมวะที่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊าย